ดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ เมษายนนะ คุณได้ สาม ถ้วยนะ ส่วนเขาเป็น ห้าคทานะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้นในวันนี้หลังจากที่อาจจะตึงๆมาหลายวัน วันนี้คุณจะมีความรู้สึก happy มากขึ้น เนื่องจากว่าแฟนเนี่ยมี ห้าคทาแปลว่าน่าจะมีการ make the effort อะไรบางอย่าง หรือว่าพยายามอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อคุณนะ หรือว่าเพื่อความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ใครแต่งงานแล้วก็หมายถึงการต่อสู้เพื่อครอบครัวก็ได้ คุณก็จะ happy นะคะไพ่สามถ้วยหมายถึงการใช้เวลาร่วมกันนะคะ กับคนรักหรือว่าในครอบครัวก็ได้เขาอาจจะทำอะไรให้คุณที่คุณขอมานานนะคะ คุณก็เลยมีความสุขนะคะ แบบทันทีทันใดแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวกันมานาน แล้ววันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกว่าเขาโอเคนะคะ ก็จะสามารถลงเอยกันได้ด้วยดีนะ มีพลังงาน chemistry ด้วย ซึ่งแปลว่าความเข้าใจเกิดขึ้นนะคะ อะอย่างน้อยก็ในเรื่องที่สำคัญน่ะนะคะ เรื่องอะไรที่ยังแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อน มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ภายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะดีนะคะ จะลงตัวมาก แต่ว่าในวันนี้มันเริ่มดีแล้วนะคะ